สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมหนุ่มจากหมูยอ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคในการใส่วงแหวนเวทของ Doctor Strange ง่ายๆด้วยมือถือกับโปรแกรม PicArts กันนะครับ สำหรับเทคนิคในการทำวงแหวนเวทของ Doctor Strange เนี่ยนะครับ ผมได้ความรู้ตัวนี้นะครับมาจาก เฟซบุ๊กท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อไว้ให้ดูนะครับ ของเจ้าของคือท่านท่านนี้นะครับ ก็คือได้เขียนไว้ก่อนแล้ว แล้วผมก็ไปขออนุญาตแล้วก็รวบรวมข้อมูลมาทำเป็นคลิปวิดีโอเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆหลายๆคน พวกเราจะได้เรียนรู้กันสำหรับมือใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำลองทำกันดูนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเบื้องต้นก็คือจะต้องมีรูปภาพนะครับตัวโมเดล figure ของเราที่เราจะเอามาตกแต่งนะครับสองก็คือมีตัวโปรแกรม PicArts ในมือถือ สามก็คือมีตัวเอฟเฟกต์วงแหวนนะครับของ Doctor Strange และก็เอฟเฟกต์โล่ shield ที่เป็นเกราะนะครับของ Doctor Strange อีกอันหนึ่งซึ่งเอฟเฟกต์ทั้งสองตัวแล้วก็รูปภาพเนี่ยผมมีลิงก์ให้ Download ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถ Download ไปทดลองทำกันได้ เรามาดูวิธีการทำกันนะครับ เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆเปิดโปรแกรม PicArts ขึ้นมานะครับถ้าเพื่อนคนไหนยังไม่มีโปรแกรม PicArts นะครับไป Download มาได้นะครับมันเป็นฟรีแอปนะครับ แต่ที่ PicArts นะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเครื่องหมายบวกด้านล่างตรงกลางนะครับแตะที่เครื่องหมายบวก เพื่อ Download เปิดรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ แตะที่รูปภาพและถ้ามีโฆษณานะครับปิดที่กากบาทมุมบนขวา ปิดไปนะครับรูปภาพที่เราเตรียมไว้โหลดมันขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเราจะมาใส่วงแหวนประตูมิติของ Doctor Strange กันนะครับ เลื่อนแถบเครื่องมือด้านล่างนะครับเลื่อนไปทาง ขวาด้านล่างมีเพิ่มภาพถ่ายนะครับ แตะไปที่คำสั่งเพิ่มภาพถ่าย ตรงกลางนี้นะครับ และไปแตะเลือกรูปภาพวงแหวนที่เราเตรียมไว้กดข้างบนมุมบนขวาเพิ่มนะครับ ดึงรูปภาพเข้ามาอ่านะครับ เราสามารถจะย่อขยายรูปภาพนี้ได้นะครับมุมล่างขวาจะมีลูกศรชี้เข้าออกเนี่ยนะครับ ขยับขยายรูปภาพปรับไซส์มันใช้สองนิ้ว นะครับ หุบเข้าเพื่อจะย่อรูปของเราก่อน และดึงขยายวงแหวนนะครับขยายรูปให้มันใหญ่ขึ้น คร่าวๆโดยประมาณไปก่อนนะครับตำแหน่งอาจจะไม่เป๊ะ เดี๋ยวเราปรับอีกทีหนึ่ง นะครับแถบคำสั่งนะครับเลื่อนไปทางด้านขวาไปหาด้านขวาจะมีคำว่า อันนี้นะครับเป็นวงกลมสองอันซ้อนกันก็คือคำสั่ง blend แตะไปที่คำสั่ง blend นะครับ และคำสั่ง ข้างบนนะครับจะมีคำว่าปกติสกรีนนี่นะฮะแตะเลื่อนคำสั่งแถบตัวนี้ครับเลื่อนคำเลือกคำว่าสกรีน อ่าตอนนี้ภาพของเรานะครับมันก็จะ ซ้อนทับกันแล้วก็จะเห็นวงแหวนกับภาพของ Doctor Strange ทั้งสองภาพแล้วเราปรับขนาดของมันให้มันพอดีครับ ขยับปรับขนาด ขยายวงก่อน ให้พอดีและ ขยับใช้นิ้วแตะขยับมาวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ โอเคประมาณนี้ ใช้สองนิ้วขยายมันขึ้นมาได้นะครับ หลังจากที่เราวางตำแหน่งของรูปภาพวงแหวนประตูมิติของ Doctor Strange เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้คำสั่งเลื่อนนะครับแถบเครื่องมือ เหยียบมานะครับมีคำสั่งที่ใกล้ๆกันกับ Brain ก็คือคำสั่งสีแต่ไปที่คำสั่งสี ปรับสีแสงของ วงแหวน ประตูมิติก่อนนะครับโดยเริ่มจากคำสั่งแรกคือความสว่าง เลื่อนไปทางขวานะครับถ้าผมเลื่อนเยอะเนี่ยจะเห็นว่าเห็นไหมฮะ ประตูมิติไอ้วงแหวนเอฟเฟกต์มันจะสว่างขึ้นมากเราก็ เลือกปรับตามใจนะครับที่คิดว่าชอบสักอ่าผมว่าประมาณบวกเก้า นะครับแต่มัน ถัดมาจากความสว่างก็มี คำสั่งขัดแย้งนะครับตัวนี้ ผมปรับเพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับภาพมันจะดูเข้มมากขึ้น คมเข้มชัดเจน contrast สูงขึ้นนะครับ ผมปรับประมาณสักสามสิบสี่ โอเคเมื่อเราได้ภาพที่เราพอใจแล้วเราก็แตะเครื่องหมายถูกมุมบนขวานะครับ แตะไปแตะไป อ่าตอนนี้เราก็ได้ภาพ Doctor Strange กับวงแหวนประตูมิติมาแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่ม เจ้าตัวโล่นะครับเวทมนต์ที่เป็นโล่ shield ของ ของ Doctor Strange ทำแบบเดิมเลยนะครับ เลื่อนแถบคำสั่งข้างล่าง หาเพิ่มภาพถ่ายอ่าตัวนี้นะครับเพิ่มภาพถ่าย แตะเข้าไปแล้วก็ไปเลือกตัว เวทมนต์ที่เป็นโล่ shield ของ Doctor Strange ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นทำแบบเดียวกันครับเลื่อนปรับไซส์มันให้มันมาอยู่ตำแหน่งที่มือเนี่ยเหมือนในรูปของเรานะฮะไซส์น่าจะประมาณ ใกล้เคียงประมาณนี้ นะครับวางซ้อนไปในตำแหน่งที่เราต้องการก่อน อาจจะยังไม่เป๊ะนะครับในตอนแรกไม่เป็นไร วางตำแหน่งใกล้เคียงก่อน หลังจากที่เราได้แล้วทำแบบเดิมนะครับเลื่อนแถบคำสั่งไปหา วงกลมสองวงซ้อนกันคือคำสั่ง Brain แตะและเลือกที่สกรีนนะครับข้างบนหัวนี่แตะสกรีนปุ๊บ แล้วเราก็จะขยับปรับแต่งอีกทีนึง อยากให้วงของมันใหญ่ขนาดไหน อ่า ประมาณนี้นะครับเลื่อนตำแหน่ง ที่เราพอใจ อ่านะครับ โอเค ประมาณตำแหน่งนี้นะครับทำแบบเดียวกันนะครับแต่ที่คำสั่งสี แล้วก็ปรับความเข้มสว่างเพิ่มขึ้นได้นะครับ สมมุติผมบวกความสว่างขึ้นไปสักยี่สิบสี่แต่ที่ขัดแย้งนะครับ เพิ่ม ไปประมาณสัก ผมว่าประมาณสักสามสิบนะครับ โอเคเพื่อนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีกรอบสีขาวนะครับสี่เหลี่ยมสีขาวซ้อนอยู่ด้านหลัง นะครับเราไม่ต้องการนะครับวิธีแก้ก็คือคำสั่งด้านล่างนะครับเลื่อนหาแถบที่เขียนว่าเงา ด้านขวาสุดเกือบสุดนะฮะจะมีคำว่าเงาแต่ที่คำว่าเงา นะครับแล้วก็เลื่อนบาร์นะครับลบหนึ่งร้อยเลยลดลงสังเกตนะครับถ้าลดลงไปถึงหนึ่งร้อยเนี่ย กรอบสี่เหลี่ยมสีขาวจะหายไปแล้ว แต่ถ้าเนี่ยถ้าเราเลื่อนไปเลื่อนมานะครับจะเห็นกรอบอยู่เลื่อนลบหนึ่งร้อยไปเลยครับลบสุดไปเลย แค่นี้เองนะครับตัวกรอบสีขาวที่เราไม่ต้องการก็หายไปแล้ว แต่ที่เครื่องหมายถูกมุมบนขวานะครับ แตะไปเลย สองครั้งแล้วก็ ก็จะได้ภาพที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็มุมบนขวาเหมือนเดิมที่เป็นลูกศรนะครับสีขาวแตะไป มันก็จะมีโฆษณาโชว์ขึ้นมาไม่เป็นไรครับรอสักพักหนึ่ง ให้โฆษณาครบเสร็จปุ๊บนะครับก็มุมบนซ้ายจะเป็นลูกศรสองขีดเราก็แตะไป แตะกากบาทปิด ปิดโฆษณามันก็จะพาเรามาสู่หน้าการส่งออกนะครับในหน้าของการส่งออกก็จะมีข้างล่างปุ่มบันทึกนะครับแต่ที่คำว่าบันทึก แล้วก็เลือกบันทึกรูปภาพลงอุปกรณ์ของคุณแตะไปเลยครับ เพียงแค่นี้ครับรูปภาพที่เราแก้ไขและปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว นะครับ Doctor Strange ของเราก็จะมีเอฟเฟกต์ทั้งเวทมนต์วงแหวนประตูมิติเวทมนต์วงแหวนที่เป็นโล่ชิลนะครับ อ้าวปิดไปเลยนะครับโปรแกรม PicArts ลองเข้าไปดูในอัลบั้มรูปภาพของเรา นะครับรูปภาพที่เราทำไว้ โอเคได้แล้วนะครับรูปภาพที่เราทำตกแต่งเรียบร้อยสามารถนำไปโพสต์โชว์ได้ใน Facebook ของคุณเรียบร้อยเท่านี้เองครับเทคนิคง่ายๆลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ